สวัสดีครับซีโอตูครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำนามบัตรแบบง่ายด้วยตัวเองนะครับ โดย ลักษณะนามบัตรที่ผมออกแบบมาจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ผ่านตัวโปรแกรม Canva นะครับ ก็ มีวิธีการ ขั้นตอนยังไง เดี๋ยวมาดูกันในคลิปนะครับ โดยผมจะปริ้นจากเครื่อง HP M281 นะครับ ในการปริ้นตัวการ์ดนามบัตรออกมานะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันเลยครับ
ผมเริ่มจากดีไซน์นามบัตรจากโปรแกรม Canva นะครับ ง่ายๆเลยครับ นำรูปของเรามา ดีไซน์ในโปรแกรม Canva นะครับ แล้วก็ ลง QR code ต่างๆ ที่เราอยากลงนะครับ ชื่อ นามสกุลนะครับ ตำแหน่งแล้วก็เบอร์โทร อีเมลนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ ส่งออกไฟล์ ดาวน์โหลดนะครับ เป็นไฟล์ PNG นะครับ หลังจากนั้นผมจะใช้ไฟล์ตัวนี้ครับ ส่งเข้าตัว PC เพื่อทำการปริ้นนามบัตรอีกทีนะครับ ภายหลังที่ผมออกแบบตัวโปรแกรม Canva นามบัตรเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะมาเลือกกระดาษนะครับ ในที่นี้เราจะใช้กระดาษขาวนะครับ เป็น Color Card Paper ความหนาอยู่ที่ 250 กรัมนะครับ A4 ก็ราคาไม่แพงครับซื้อทั่วๆไปนะครับ เดี๋ยวเราจะปริ้นใช้กระดาษตัวนี้ในการใส่เข้าเครื่องนะครับ กระดาษเราก็จะใส่เข้าเทหนึ่งเลยนะครับ หงายหน้าที่จะปริ้นขึ้นนะครับ ปิดลงไปครับ หลังจากนั้นก็สั่งพิมพ์ครับ ผมได้ทำการดาวน์โหลด ไฟล์นามบัตรที่จะสั่งพิมพ์ลงไปแล้วนะครับ ใน PC กดปริ้นเลยครับ ตัวนี้จะเป็นโปรแกรมสั่งพิมพ์จาก Windows นะครับ เราก็เลือกเครื่องปริ้นเป็น HP M281 ให้ตรงนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ เลือก Paper Type นะครับ ให้เป็นกระดาษความหนา เท่าที่พอจะหาได้นะครับ ก็อยู่ที่ตัว 200 กรัมนะครับ ตัวนี้ผมเลือกเป็น HP Photo 200 กรัม ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะ เลือก A4 เนี่ยให้มี9รูปนะครับ แล้วก็ไปเพิ่มจำนวน 9 รูปนะครับ เราก็จะได้ A4 เป็นนามบัตรของเรา 9 แผ่นนะครับ แล้วก็สั่งปริ้นครับ เดี๋ยวเราจะมาลองสแกนกันดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นเว็บไซต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นลายสังเกตหัวด้านบนนะครับ จะเปลี่ยนตามที่เราสแกนได้ ถ้าเรากดลิงก์ไปก็จะเข้าที่เราทำ QR code ไปนะครับ เว็บไซต์ Line นะครับ ตัวนี้เป็น My Shop แล้วก็ตรงนี้เป็น YouTube นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าส่วนของ YouTube ดูนะครับ เนี่ยครับ เป็น YouTube by CO2 อันนี้ก็เป็นวิธีการทำนามบัตรแบบง่ายๆนะครับ
ผมว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวิธีการทำนามบัตรแบบง่ายๆนะครับ โดยที่ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้มีประโยชน์สูงสุดนะครับ ผมฝากเพื่อนๆติดตามช่อง CEO ตูได้ทุกช่องทางนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ